เยินแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นถังนะครับ เป็นถังนะครับ ที่เอาไว้ใส่มูลนกกระทานะครับ แล้วก็ขนออกไปตากด้านนอกนะครับสำหรับ อ่า คนงบน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการเก็บมูลนกกระทากันเลยครับ เอ่อสิ่งที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้านี้นะครับ ก็คือมูลนกกระทานะครับ เอ่อตัวนี้นะครับ นกกระทานะครับ ได้ขับถ่ายมาประมาณสามวันแล้วนะครับ ที่ยังไม่เก็บนะครับ ผมจะเก็บทุกๆสามวันนะครับ นี่ครับ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ลักษณะมูลนกกระทานะครับ ก็จะแบ่งเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ เป็นคอนโดแบบนี้นะครับ ก็จะเอานกกระทาใส่ไว้ในกรงนะครับ แล้วก็นะครับ มีรางอาหารนะครับ แล้วก็เวลานกกระทากินอาหารเสร็จก็จะขับถ่ายลงด้านล่างนะครับ ก็จะมีแผ่นรองนะครับรองไว้แบบนี้นะครับ